เฮ้ย หลบแล้วซินมันมาแล้ว
เฮ้ยขอขอขอก่อนพี่หลบเร็วๆทุกคนเร็ว
ซินต้องดีใจมากแน่ๆเลยอะที่มีแฟนแบบแก
ทางสะดวกอัพยังไม่กลับมา
ที่รักจ๋า
จ๋า
เรามาทำอะไรกันดีจ๊ะ
ถามโง่ๆเราก็มาเล่นปูไต่ปูไต่ปูไต่สิจ๊ะ
เอ้ยเดี๋ยวก่อน แฟนคุณอะมีถุงยางปะ
ไม่มีหรอกไซส์ป๊อปอะเพราะว่าอัพอะเล็กนิดเดียว อัพ คุณเข้ามาทำอะไรอะ
ผมกำลังจะเซอร์ไพรส์คุณอะ แต่
ฉันขอโทษเดี๋ยวฉันจะให้เขาออกไปเดี๋ยวนี้
ไม่ต้องหรอก มันจบแล้วที่รัก
อัพ คุณอย่าทำแบบนี้ดิคือ ฉัน ฉันไม่เคย ฉันแค่ล้อคุณเล่นเฉยๆ
คุณนอกใจผม คุณนอกใจผม แล้วทุกคนทั้งหมดเนี่ย กำลังหลอกผมใช่ไหม
เออไม่ใช่นะอัพอัพฟังพวกเราก่อน พวกเราอะตั้งใจจะมาเซอร์ไพรส์อัพจริงๆ
พวกเราแค่ล้อคุณเล่นเองนะอัพ ทุกอย่างเราเตรียมกันมาหมดแล้วอะ
ไม่ คุณหลอกผมอะ คุณนอกใจผม
ที่รัก ฉันรักคุณนะแล้วอีกอย่าง ผู้ชายคนนี้เขาเป็นเกย์
ใช่ค่ะเป็นเกย์ค่ะคือเราแค่แกล้งเล่นกันเฉยๆค่ะอย่าซีเรียสเลยค่ะ
ไม่ คุณนอกใจผม อย่าอยู่เลย ที่รักเขารู้อยู่แล้วว่าที่รักรักเขา อืม เรามาปาร์ตี้กันดีกว่าทุกคน
ฉันช่วยแกแค่ครั้งนี้ครั้งเดียวนะ อัพ พี่ขอคุยด้วยหน่อยดิ
ว่าไงพี่
ในฐานะที่พี่เป็นพี่ของแก พี่ขอเตือนแกว่า แกอะอย่าไปจริงจังกับซินนั้นมาก ผู้หญิงคนนั้นอะ มันกำลังหลอกแกอยู่ อยู่
หลอกอะไรอ่ะพี่
แกว่า สองคนนั้นดูทำแม่งทำแม่งปะ
พี่เอพูดแบบนี้พี่ต้องการอะไรกันแน่ พี่จะใส่ไฟผมกับซีนทำไมอ่ะ อยากให้เลิกกันไวๆเหรอ อ๋อ พี่อยากให้ผมกลับไปอยู่กับพี่เหมือนเดิมใช่ไหม
ไม่ใช่นะอัพ พี่เป็นห่วงแกจริงๆ พี่ไม่อยากให้น้องพี่อะ ถูกผู้หญิงคนนั้นหลอกซ้ำๆ
พี่เอ ผมโตแล้วนะ ผมรู้ว่าอะไรเป็นอะไรอ่ะ พี่ไม่ต้องมาสอนผมหรอก พี่ไม่ใช่แม่ผม
อัพ อัพ อัพ
ซิน พี่เอบอกว่า ไอ้หมอเนี่ยกับคุณน่ะเป็นชู้เหรอ
<laughs> บ้านะอัพฉันเนี่ยนะจะเป็นชู้กับป๊อปปี้อ่ะเนาะ เนาะ
ใช่เตงนี่ดูกางเกงในเขาสินี่เป็นลายลูกไม้เลยนะเนี่ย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 เออ
เห็นไหมพี่ ผมคิดไม่ผิดจริงๆอ่ะ แล้วพี่จะสร้างเรื่องหลอกผมทำไม วันนั้นน่ะผมไม่น่าบอกพ่อเก็บพี่มันเลี้ยงเลย ไป ไปไหนก็ไป ไป
<laughs> ลืมทาลิปค่ะลิป
กางเกงในตัวนั้น ที่กูซื้อให้ซินนี่หว่า เฮ้ยทำอะไรกันอ่ะ นี่เลย เราขอดูกางเกงในที่ใส่เมื่อกี้เนี่ยดิ
อ๋อ ตัวเองตัวเองจะดูทำไม มันยานแล้วแล้วมันก็เหม็นด้วยตัวเองไม่ต้องดูหรอก
<laughs> อ๋อไม่เป็นไรหรอกเห็นสีมันสดใสดีอ่ะ ก็เลยอยากจะซื้อให้แฟนบ้าง
ไม่เป็นไรหรอกที่รัก เขาไม่ค่อยชอบสีแดงอะมันวิดปัดวิดปัดเกินไป
อ๋อ ไม่ชอบสีแดง
ไม่ชอบเลยไม่ชอบ
ก็เลยให้มันใส่ใช่ไหมเนี่ย คิดว่าผมโง่เหรอฮะ คิดว่าผมไม่รู้เหรอ ว่ากางเกงในตัวเนี้ยผมซื้อให้คุณ ซิน คุณเป็นผู้หญิงที่ฉลาดนะ แต่คุณประเมินผมต่ำไปหน่อย ผมอุตส่าห์ยอมคุณทุกอย่างอะ แต่ผมไม่ได้โง่ให้คุณมาหลอกง่ายๆแบบนี้ เชิญพวกคุณสองคนอะหมกมุ่นกันเต็มที่แล้วกัน ลาก่อน พี่ มานั่งทำไมร้อนๆตรงนี้ครับคนสวย ให้ผมพากลับบ้านไหม อุ้ย พี่ พี่โกรธผมเหรอ ผมขอโทษนะ เมื่อกี้ผมพูดไม่ดีใส่พี่อ่ะ
อืม ช่างมันเถอะ
ตอนนี้ผมรู้แล้ว ว่าผมมีพี่สาวที่ดีที่สุดในโลกเลย <laughs> ต่อไปอ่ะ ผมจะเชื่อฟังพี่ทุกอย่างเลยนะ อืม เดี๋ยวผมจะเลี้ยงข้าวให้พี่ เป็นการไถ่โทษ นะ อ่า ขนมหวานตบท้ายด้วยอ่ะ โอเคไหม
ก็ได้ พูดเองนะ ว่าเลี้ยงอ่ะ
อืมครับมาดีกัน โอ้โห ไอ้อ้วนเห็นแก่กินเอ้ย
ไอ้อัพไอ้น้องเหลวแกก็อ้วนเหมือนกันแหละ